โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่YUICHANNEL เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ก็มีพัสดุมาถึงยุ้ยอีกเช่นเคยเลยอ่ะโอเค วันนี้เรามา unboxing งานปุ้ง ปุ้ง ปั๊บ แล้วก็ปุ้ม นะฮะ อ่ะโอเคโอเคพ่อยอมแล้วพ่อ พ่อจะล้มใช่ไหมยอมแล้ว วันนี้ก็จะเป็นงาน Nightmare ล้วนเลยครับยุ้ยพูดถึง Nightmare มาเยอะแล้วนะ อยากจะเล่าอะไรคร่าวๆเกี่ยวกับ Nightmare สำหรับคนที่ยังไม่รู้หรือยังไม่ได้ดูนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็น stop motion นะครับเหมือนกับเขาสร้างตัว character อะไรมาเนี่ยเขาก็จะดัดไปเป็นท่านั้นท่านี้คือ one stop one shot ทำยากมากนะครับมันคล้ายๆกับแอนิเมชันรุ่นก่อนๆของพวกดิสนีย์หรืออะไรพวกนี้เลยเขาก็จะมีการทำแบบนี้นะครับ แต่พอแบบดิสนีย์เขาเริ่มมีการพัฒนากลายเป็นแอนิเมชันใช้เป็นแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกแทนนะครับเรียกหรือเรียกว่าใช้ ซี จี นั่นแหละ Nightmare Before Christmas เนี่ยนะครับมันเป็นผลงานของ Tim Burton ซึ่งยุ้ยก็ไม่ได้เป็นขนาดติ่งแต่ยุ้ยชอบผลงานเขา Tim Burton เนี่ยยุ้ยไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรของเขานะแต่ยุ้ยรู้สึกว่าคนคนนี้เขาทำหนังออกมาแล้วยุ้ยชอบอ่ะอีกเรื่องนึงเป็น stop motion เหมือนกันเรื่องเจ้าสาวศพสวยเรื่องนั้นก็สนุกมากเหมือนกันครับผมได้พี่อ้นสราวุธพากย์เป็นตัวพระเอกแล้วก็ได้พี่แอนทองประสมพากย์เป็นนางเอกด้วยครับโอ้โหสนุกมากอ้ออีกอย่างหนึ่งที่ stop motion พวกนี้เขามีเสน่ห์นะสำหรับยุ้ยนะก็คือเขาจะมีเพลงครับผมในระหว่างดำเนินเรื่องไปกึ่งกึ่ง musical เล็กๆซึ่งยุ้ยชอบครับอะไรพวกนี้ยุ้ยชอบมากเลยยุ้ยชอบ musical นะครับผมยุ้ยเป็นคนฟังเพลงประกอบภาพยนตร์อ่ะเล่าคร่าวๆแล้วกันครับผม Nightmare Before Christmas เนี่ยมันก็มีเมืองฮาโลวีนครับเป็นเมืองที่เกี่ยวกับภูตผีปีศาจนะครับผมเนี่ยมีหัวกะโหลกกะโหลกอยู่กันเป็นแบบเมืองฮาโลวีนเมืองผีครับผมแล้วก็มีแจ็คที่เป็นตัวเอกครับเป็นคือ popular มากใครก็ชอบแจ็คใครก็รักแจ็คนะครับซึ่งแจ็คเนี่ยเอาจริงเขาในจิตใจลึกๆของเขาเขาก็มีความเบื่อเนาะมีความเบื่อความมืดมนของเมืองผี มีความชินชาชาชินกับพวกแบบกิจกรรมต่างๆ ที่มันวน loop ไปถึงฮาโลวีนแล้วก็ออกมาเฉลิมฉลองกันเขาเบื่ออะไรพวกนี้มากอยู่ๆเขาก็ไปเจอประตูครับผมมันสามารถที่จะเลือกไปที่ใดที่หนึ่งได้ มันจะมีสัญลักษณ์ของประตูอยู่ครับแจ็คเขาก็เลือกอะไรที่มันเป็นแบบมีความเป็นแดงๆเขียวๆคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็เข้าไปครับผมแต่หลังจากนั้นทุกคนต้องไปดูเองครับแต่มันจะเป็นการ spoil นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะดูไม่สนุกนะครับผมยุ้ยชอบกลิ่นอายเสน่ห์อะไรแปลกๆของเรื่องนี้หลายๆอย่างเลยครับด้วยความแบบยุ้ยชอบอะไรที่มันแบบความ ต้องเป็นความแปลกผสม dark แล้วก็เป็นความแบบเออนี่แหละครับเป็นผีที่เราไม่ได้รู้สึกกลัว Tim Burton มันทำให้เสน่ห์อะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นนะครับผมโอเคครับก็ฝอยกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ Tim Burton นะครับ Nightmare Before Christmas นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ยุ้ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับกล่องนี้ก็ได้ครับผม ก็เป็นงาน Real Mark นะครับทั้งหมดเขาก็จะเป็นคอลเลคชันประมาณนี้ครับผมอันนี้ยุ้ยได้เป็นบาเรลมาครับผมจะเป็นตัวนี้ ได้เป็นตัวบาเรลมานะฮะจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นแจ็คที่ใส่ชุดอ่าของซานตาคลอสครับผมเป็นงานดิสนีย์ครับ ก็จะมีเอ่อคอลเลคชันให้เก็บนะครับจะได้เป็นตัวแจ็คมาแจ็คเป็นตัว rare ด้วยนะ ซึ่งงาน rare เนี่ยรู้สึกว่าจะมีพินอคกิโอกับแจ็คชุดคริสต์มาสนี่แหละครับผมงานค่อนข้างเก่าแล้วก็มีความแบบแปะปะอะไรมาบางอย่าง ซึ่งยุ้ยไม่มายนะยุ้ยยุ้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับมาถึงตัวนี้จะเป็นเซรามิกครับ ถามว่ายุ้ยถ่ายคลิปแล้วก็มานั่งพูดนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนดูเยอะไหมยุ้ยว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่ายุ้ยถือว่าช่วงเวลาตรงเนี้ยยุ้ยยังทำอะไรอะไรได้ยังซื้ออะไรมาเชยชมได้ยังหาอะไรมาทำให้ตัวเองมีความสุขได้อะไรเงี้ยแล้วยุ้ยแค่อยากจะเก็บ moment นั้นไว้เอาไว้ดูตอนแก่ๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะ จะเป็นตัวบุกกี้ครับงานเรซินเนี่ยมันค่อนข้างมีมูลค่านะครับมันไม่ใช่ทำมาจากพลาสติกนะนี่ครับ ถ้าใครอยู่ในวงการแบบเล่นงานเรซินเนี่ยที่บอกเลยโอ้โหมีแบบกระเป๋าอะสะเทือนกันบ้างนะครับผมแต่ว่าไอเรามันคนงบน้อยนะครับผมเล่นเบาๆไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะแต่ว่าทุกคนไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่บูกี้หรือว่าคอลเลกชันหายากพวก rare อะไรพวกนี้ครับอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ตรงนี้นี่อันนี้คืองานฉากครับทุกคนแล้วยุ้ยก็เห็นงานฉากฉากเนี้ยค่อนข้างบ่อยมากเลยเอาจริงแต่ว่ายุ้ยตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้รู้สึกอยากได้ขนาดนั้นแต่ยุ้ยก็เข้าไปดูไลฟ์นะครับผมแล้วก็ไปเห็นฉากฉากนี้มานะฮะ แล้วตอนนั้นรู้สึกอะไรก็ไม่รู้เอออยากได้ว่ะแม่ค้าเขา present เก่งด้วยแล้วมั้งฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูนะฮะอ่าจะเป็นงานฉากที่แจ็คเขาคุยกับเทศมนตรีครับผมเทศมนตรีเนี่ยฮะเขาจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะมีสองหน้าครับหน้านี้จะเป็นหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับมีความสุข happy แล้วเวลาที่เขาแบบช่วงที่ว่าแจ็คเขาหายไปอะฮะเขาก็แบบแจ็คไปไหนแจ็คไปไหนมีความงุ่นง่านครับ เขาจะเป็นหน้านี้ทันทีครับเป็นหน้าที่โมโหหรือไม่ก็เป็นหน้าที่แบบงุ่นง่านกวนใจรำคาญอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขำดีครับผมนี่แหละมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันดูมีเสน่ห์นะครับในงานของ Tim Burton นะฮะแจ็คเขาก็จะเป็นแบบ feel แบบใส่สูทหล่อๆแหละครับผมที่จริงยุ้ยมีงานฉากของตอนที่แจ็คเขาอยู่บนเตียงนอนด้วยนะแต่ว่าขายกินไปแล้วครับ แจ็คเขาค่อนข้างแบบจะเป็นผู้ชายแบบ smart smart นิดนึงแหละดูตอนตอนยังมีชีวิตนะ หักคานี่มาเลยเอ้ยหักอีกแล้วครับผมเนี่ยประสบปัญหาแล้วครับผมเดือยหักนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนหักคารูมาเลยครับผมมันก็จะต้องเจอแบบนี้แหละครับงานเล็กๆประกอบฉากอะไรอย่างเงี้ยฮะเซ็งเลยเนี่ยหักคาเดือยหักคานี่มาเลยฮะ เอออ่ะไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ก็ไม่ว่ากันไปหลายคลิปเลยนะเออ จะรับได้ไหมใจใจเบพูดไป อ้าวอ้าวว้าย หล่นคือแจ็คบอบบางมากทำไมถึงกรี๊ดเมื่อกี้แจ็คเขาบอบบางมากครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขาหล่นเนี่ยเขาแกลกทีเดียวเนี่ยหักเลยนะครับดูขาเขาสิครับคือไม่ให้กรี๊ดได้ไงครับเมื่อกี้โอ้โหอ่ะต้องค่อยๆแล้วนะฮะทุกคนขอสมาธิแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ยมัน โอเคขอให้มันได้แบบครั้งเดียวผ่านเพียง ครั้งเดียวผ่านไปเลยลูกแม่ หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับทุกคน อย่าหักเด้อ เพียงอ่ะ ได้แล้วครับผม นี่ หายใจไม่ทั่วท้องจริงๆครับผมนี่ นี่ตรงนี้จะมีรูปฟักทองด้วยนะฮะแจ็คก็จะถือนี่ครับซานต้าเวิร์กช็อปครับผม เอออยากจะได้อาชีพเป็นซานต้าเลยนะครับแจ็คจะเป็นเป็นพระเอกในเมืองฮาโลวีนอยู่ดีๆนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปหน้ามันเจออะไรเดี๋ยวก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ เย้